สวัสดีครับ Sommarn Cactus วันนี้ เราจะพามาชมต้นไม้ ซึ่งไม่ใช่แมม ต้นนี้ <laughs> คือต้นนี้ ต้นนี้คือ LB ลูกผสม ถามว่าทำไมต้องพามาดู มันพิเศษยังไง ต้นก็ไม่ได้พิเศษครับ ลูกผสม แต่สิ่งที่พิเศษคือดอกของเขา นี่ ดอกคริสตาต้าที่เป็นที่ดอก ปกติแล้วการเกิดคริสตาต้าที่ดอกนี้จะค่อนข้างเห็นได้ยากนะ วันนี้ถือว่าโชคดีบานเลย ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชม ลองเปรียบเทียบระหว่างดอกธรรมดากับดอกคริส นี่คือดอกธรรมดา นี่คือดอกที่เป็นคริสตาต้า เดี๋ยวพาชมหลายๆมุม สวยมาก ดอกสวยมาก ดูข้างใน เป็นหนอนเลย เดี๋ยวหลังจากนี้แผนของเราก็คือจะผสมกับพิงค์ไดมอนด์เนาะ จะลองดูว่าลูกออกมาเป็นยังไง ก่อนผสมก็เลยถ่ายคลิปไว้ก่อน โอเคครับ ฝากไว้ด้วยกับช่อง Sommarn Cactus ฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ